ทริปนี้นะคะเพชรจะพาไปดูสไตล์ปิ้งย่างที่ฮอกไกโดค่ะ หน้าตาเขาก็จะมีเตานะคะเรียงใกล้ๆกัน แล้วก็เวลานั่งนะก็จะมีความใกล้ชิดกันมากๆเลยเตาหนึ่งเนี่ยก็จะกินได้เหมือนบ้านเรานะคะ กินได้หลายๆคนเลย อยู่ที่ว่าเราจะกินแบบว่าถนัดกันหรือเปล่า บางคนมาคนเดียวกินเตาเดียวแล้วก็สั่งเมนูที่แบบว่าที่เขามีมาให้นะคะ ลักษณะก็คือจะมีเป็นแบบจานเล็กๆ แล้วก็เลือกเป็นอย่างๆไป เขาจะมีพวกเครื่องเคียงมีผักนะคะ แล้วก็ปิ้งกันตามอัธยาศัยเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะของ สไตล์ปิ้งย่างของที่ฮอกไกโดเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบ คนมาเนี่ยเขาก็จะนิยมสั่งกัน มันจะเป็นกินในช่วงบรรยากาศที่แบบหนาวๆหิมะตกนะ แล้วก็จะเป็นแบบมากัน เป็นกลุ่มบ้างมาเดี่ยวบ้าง อันนี้ก็เป็นสไตล์ของที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะเป็นร้านที่ไม่ใหญ่มาก ส่วนคนที่มาก็จะนั่งรออยู่ข้างหลัง ถ้าเกิดว่า บาร์ข้างหน้าเนี่ยนะคะ เตาอะเต็มค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะ แล้วเดี๋ยว ก็ไป ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ